จะต้องรื้อเล้าไก่ออก แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นกรงด่างภูทรนะครับ ก็คือต้องรื้อออกหมด เอากรงคุณเดชออกด้วย เพราะว่าเขาจะเอารถไถไถทับนะครับ ก็ท้อมากครับตอนนี้ สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชม ผมทางช่อง YouTube มาร์คไทบ้าน แล้วก็เพจ Facebook มาร์คไทบ้านนะครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องที่ไม่ดีนะครับ สำหรับผมคิดว่าไม่ดีนะครับ มาแจ้งให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมได้ทราบนะครับ ก็คือ นี่นะครับเห็นไหมครับ กองดิน ผมก็คือ เจ้าของที่นะครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ผมเช่าอยู่นะครับ เจ้าของที่เขาจะถมดินนะครับ ทีนี้เขาไม่ได้บอกล่วงหน้าก่อนนะครับ บอกเมื่อวานนี้ตอนเย็นว่าสิบรถสิบรถก็คือไม่ถึงกรงนกนะครับ ผมคิดไว้แล้ว เขาก็บอกว่าไม่ได้รื้อเล้าไก่นะครับ ทีนี้เขามาเปลี่ยนใหม่เป็นยี่สิบรถนะครับ เขาเพิ่งโทรมาบอกผมเมื่อกี้นี้นะครับว่าจะต้องรื้อเล้าไก่ออก แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นกรงด่างภูทรนะครับ ก็คือต้องรื้อออกหมด เอากรงคุณเดชออกด้วย เพราะว่าเขาจะเอารถไถไถทับนะครับ ผมก็เลยมาแจ้งให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมทุกท่านได้ทราบนะครับ เพราะว่ามันต้องจับด่างภูทรออกนะครับ แล้วก็เอาคุณเดชออก ปัญหาคือไข่นะครับ ที่กำลังฟักอยู่ ก็คงต้องได้ทิ้งนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายรอบๆให้ดูนะครับ ทุกท่าน นี่นะครับก็เป็นดินที่ถมนะครับ ทั้งนู้นด้วย ก็ทั้งหมดยี่สิบรถนะครับ ทีนี้เขาก็จะไถนะครับ เข้าไปทางกรงนี้นะครับ ก็ต้องรื้อกรงนี้นะครับ กับเล้าไก่ออกนะครับ คือต้องรื้อออกเลยนะครับ เขาโทรมาบอกผมเมื่อกี้นี้ แล้วนี่นะครับกรงของไอ้คุณเดชนะครับ ถ้าโชคดีก็คือตัวเมียไม่ทิ้งรังนะครับ ผมจะย้ายขึ้นไปไว้ข้างบนนู่นนะครับ ข้างบนเป็นที่ของผมเองนะครับ ที่ของพ่อผมเอง นี่นะครับ เขาไม่ได้บอกผมก่อนนะครับ ผมไม่อยู่บ้าน เขาก็เลยเอามารถ เอาดินมาเทนะครับ นี่ก็เกือบโดนแล้วครับ ฝั่งนี้ด้วย ก็คือมันเป็นที่ของเขานะครับ พ่อผมเช่าอยู่บ้านหลังนี้มานานนะครับ ทีนี้เขาก็บอกเมื่อวานนะครับ ว่าสิบรถสิบรถก็คือไม่มาถึงนะครับ อยู่แค่ตรงนู้น แต่ทีนี้มายี่สิบรถนะครับ มันเลยต้องเข้ามาแล้วก็ถมข้างหลังถมหมดเลยนะครับ ผมก็ต้องรื้อกรงนี้ออกกับกรงนี้นะครับ กับกับเล้าไก่รื้อออกหมดเลยนะครับ ก็เลยมาแจ้งข่าวให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ทราบทั่วกันนะครับ ทุกคน ก็คือท่านใดที่จองไว้นะครับ ก็ล่าช้านิดหน่อยนะครับ ก็มากเลยล่ะครับ ครั้งก่อน นี่นะครับ ครั้งก่อนตัวเมียของด่างภูทรตายนะครับ ผมก็ได้ตัวใหม่มาเอามาจดไว้นะครับ ก็จะได้เอาออกกรงอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะแยกด่างภูทรออกมาใส่กรงเดี่ยวนะครับ ก็เสียดายมากนะครับ ทุกท่าน นี่นะครับ ข้างหลังด้วยก็ต้องถม เดี๋ยวผมจะย้ายนะครับ ก็จะทำที่อยู่ให้ใหม่นะครับ ที่พ่อผมก็มีตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่แน่อาจจะได้ทำตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างนอกด้วยนะครับ ก็เสียดายมากนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ขุนเดชนะครับ เอาเด็ด เอา ตอนนี้เขากำลังเอาดินมาถมนะครับ ก็ยังไม่ตื่นนะครับ เดี๋ยวสักหน่อยผมก็จะย้ายขึ้นไปไว้ข้างบนนะครับ ก็มาแจ้งข่าวก่อนนะครับ อย่างแรก นี่นะครับ ตรงนี้ก็เอาดินมาไว้รอแล้วนะครับ ฝั่งนู้นด้วย อีกสักนิดก็จะถมนะครับ ก็เลยมาแจ้งข่าวให้พี่น้องได้ทราบให้ทั่วถึงกันนะครับ ก็ตามนั้นแหละครับที่ผมได้แจ้งทุกท่านไปนะครับ คือผมต้องย้ายกรงนกผมออกให้หมด แล้วก็รื้อออกให้หมดนะครับกรงไก่ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นกรงที่ผมทำเองนะครับ ก็คงต้องรื้อนะครับ แล้วก็จะได้สั่งทำกรงแบบนี้อีกนะครับ เอาไว้ใส่นกผสมล้วนๆเลยนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ก็มีหลายอย่างเลยครับ ที่เกิดในปีนี้ ไม่ว่าจะเป็นผมรถชนกันนะครับ แล้วก็ร้อนเงินได้ขายลูกเจ้าด่างภูทรไปนะครับ ทีนี้กรงด่างภูทรก็ต้องถูกรื้ออีกนะครับ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ มันจำเป็นจริง ๆนะครับ ก็ยังว่ามันไม่ใช่ที่ของเรานะครับ ก็ไปว่าเขาไม่ได้นะครับ เจ้าของที่เขาก็จะถมเขาก็บอกผมเมื่อวาน ตอนเย็นบอกว่าไม่ได้รื้อนะครับเพิ่งเขาเพิ่งโทรมาบอกเมื่อกี้นะครับ ว่าต้องรื้อออกนะครับ ผมก็ผิดหวังนิดหน่อยนะครับ ก็เสียใจอยู่นะครับ แต่ว่าทำไงได้นะครับ ก็เลยมาแจ้งข่าวให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ทราบตามนั้นเลยครับ สุดท้ายคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมาร์คไทบ้าน ได้ทำคลิปวิดีโอลง YouTube ต่อไปด้วยนะครับ ก็ท้อมากครับตอนนี้ ก็ไปก่อนนะครับวันนี้ สวัสดีครับ